เคยไหม อยู่ดีๆ ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง เงียบจนคุณเริ่มกลัว ไม่มีข้อความ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีใครไถ่ถาม คำอธิษฐานก็ไม่มีคำตอบ เสียงภายในก็เงียบ เสียงจากจักรวาลก็เหมือนหายไปหมด คุณเริ่มสงสัยว่า นี่ฉันหายไปจากแผนที่ของจักรวาลแล้วหรือเปล่า หรือว่าจักรวาลกำลังจะปล่อยมือฉันกันแน่ คุณเคยรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังเดินต่อ แต่คุณเหมือนถูกแช่แข็งไว้ตรงนี้ คนเดียวในความเงียบที่ไม่มีใครได้ยิน ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น คลิปนี้คือข้อความจากจักรวาลที่อยากให้คุณได้ยินค่ะ ไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกน ไม่ใช่ด้วยปาฏิหาริย์ แต่ด้วยความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะในวันที่ไม่มีอะไรขยับ คือวันที่บางสิ่งในจักรวาลกำลังทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลัง เพื่อพาคุณกลับบ้าน กลับสู่เสียงข้างใน กลับสู่ตัวตนที่แท้จริงที่คุณลืมไปนานแล้ว เสียงเงียบอาจเป็นคำตอบที่ลึกที่สุด บางทีนะคะ เราถูกหลอกให้เชื่อว่าการไม่มีคำตอบคือการถูกปฏิเสธ พอสิ่งที่เรารอเงียบหายไป พอคำอธิษฐานไม่มีเสียงตอบกลับ เราก็รีบตีความว่า เราอาจจะไม่สำคัญพอ หรือไม่ก็จักรวาลไม่ได้ฟังเราเลย แต่ความจริงก็คือ จักรวาลฟังทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงสะอื้นในใจคุณค่ะ จักรวาลแค่เลือกที่จะไม่ตอบในแบบที่คุณคาดหวัง เพราะอะไร เพราะบางคำตอบไม่มาในรูปของคำพูด แต่จะมาในรูปของความเงียบค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ เวลาคุณเดินเข้าป่า สิ่งที่คุณได้ยินมันไม่ใช่เสียงเพลง ไม่ใช่คำพูดของใคร แต่สิ่งที่คุณจะได้ยินนั่นก็คือ เสียงเงียบ เสียงของธรรมชาติที่ไม่ต้องอธิบายอะไร แต่คุณกลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังเยียวยาคุณอยู่เงียบๆ ด้วยต้นไม้ ด้วยสายลม และแสงแดด เสียงเงียบแบบนั้นแหละค่ะ ที่จักรวาลใช้กับคนที่ถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต เพราะบางทีเสียงพูดอาจจะรบกวน คำแนะนำอาจกลบเสียงหัวใจ คำตอบจากคนอื่นอาจจะเบี่ยงเบนคุณออกจากเส้นทางของจิตวิญญาณ จักรวาลจึงเลือกเงียบ เพื่อให้คุณได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงที่คุณเคยกลบมันไว้ด้วยความวุ่นวาย เสียงที่ดังอยู่เสมอ แต่คุณไม่เคยหยุดพอที่จะฟัง เปรียบเทียบให้คุณได้เห็นภาพนะคะ มันเหมือนเวลาที่คุณอยู่ในห้องมืดสนิท ตอนแรกคุณจะรู้สึกกลัว เพราะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ถ้าคุณยืนนิ่งพอ สายตาคุณจะเริ่มชิน คุณจะเริ่มมองเห็นรูปร่างลางๆ คุณจะเริ่มฟังได้ชัดเจนขึ้น แม้เป็นแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง ความเงียบของจักรวาลก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณอยู่กับมันพอ มันจะไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันคือสนามพลังที่เต็มไปด้วยสัญญาณบางอย่างที่ไม่ได้ใช้คำพูด หลายคนเคยบอกว่าช่วงที่เงียบที่สุดของชีวิตกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางคนค้นพบตัวเองในวันที่ไม่มีงาน บางคนเจอเส้นทางใหม่ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ บางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ และคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แม้ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพทั้งหมด แต่ถ้าคุณนะคะอยู่กับความเงียบอย่างอ่อนโยน ถ้าคุณหยุดดิ้น หยุดฟังเสียงจากภายนอก เสียงข้างในมันจะเริ่มพูด เสียงที่บอกว่า เธอเหนื่อยมานานแล้วนะ ถึงเวลาเธอต้องพัก ต้องเยียวยา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน จักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งใหม่ให้เธออยู่ เสียงเงียบไม่ใช่สัญญาณของการโดนทอดทิ้งค่ะ แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเอง บางครั้งความว่างเปล่าก็คือคำตอบที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะเมื่อไม่มีใครพูด ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว จิตวิญญาณของคุณจะเริ่มพูดแทน เมื่อไหร่ไม่มีสิ่งเร้าภายนอก เสียงจากจิตวิญญาณจะเริ่มพูด คุณรู้สึกแบบนี้ไหม ว่าในชีวิตปกติของเรา เราจะถูกรายล้อมไปด้วยเสียงจากโลกภายนอกตลอดเวลา เสียงที่บอกว่า คุณต้องรีบประสบความสำเร็จ คุณต้องทำมากกว่านี้ คุณต้องดีขึ้น คุณต้องเก่งขึ้น คุณต้องเป็นที่รัก คุณต้องทำทุกอย่างให้คนอื่นพอใจ เสียงเหล่านี้ดังอยู่ตลอดเวลา จนบางทีเราก็ลืมไปว่า เสียงของตัวเองมันเป็นยังไง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเสียงเหล่านั้นเงียบไป เมื่อไม่มีงานให้คุณทำ ไม่มีคนมาคอยถาม ไม่มีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการ ไม่มีเสียงตอบกลับจากใครเลย มันเหมือนทุกอย่างว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั่นแหละค่ะ ที่กำลังเปิดพื้นที่ให้เสียงข้างในได้แสดงตัว เสียงที่เราเคยกลบมันไว้ เสียงที่ไม่เคยถูกฟัง เสียงของคำถามสำคัญที่สุดในชีวิต ที่บอกว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตนี้เพื่ออะไรกันแน่ ลองนึกภาพว่าคุณยืนอยู่กลางเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยรถยนต์ เสียงแตร ผู้คนเดินสวนไปมามากมาย คุณพยายามโทรหาเพื่อน แต่ในขณะที่คุณพยายามที่จะคุยกับเพื่อน คุณพูดเท่าไหร่ คุณพูดยังไง ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณเลย เพราะอะไร เพราะเสียงอื่นมันดังกลบไปหมดค่ะ แต่พอคุณนะคะเดินออกจากเมืองเข้าสู่ทุ่งโล่งเงียบสงบ เสียงโทรศัพท์เบาๆของคุณกลับชัดเจนที่สุด จิตวิญญาณของคุณก็เป็นแบบนั้นค่ะ เสียงของมันจะเบาแต่มั่นคง มันพูดกับคุณเสมอ แต่คุณต้องถอยออกจากความวุ่นวายก่อน ถึงจะได้ยินเสียงมัน ทำไมจักรวาลจึงดึงสิ่งเร้าออกไปในช่วงหนึ่งของชีวิตของเรา เพราะบางทีถ้าเสียงภายนอกยังดังอยู่ คุณจะไม่มีวันได้ยินเสียงจริงของตัวเองเลย และถ้าคุณนะคะไม่รู้จักเสียงนั้น คุณจะไม่มีวันรู้ว่าอะไรคือของจริงในชีวิต และอะไรคือสิ่งที่คุณถูกปลูกฝังมา คุณจะยังคงวิ่งตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ของคุณ ทำงานหนักเพื่อความฝันของคนอื่น อดทนเพื่อความรักที่ไม่มีความสุข หรือพยายามเป็นในสิ่งที่ขัดกับหัวใจตัวเองตลอดเวลา มีหลายคนนะคะที่เคยวิ่งอยู่บนเส้นทางที่สังคมบอกว่าดี ทำงานเงินเดือนสูง มีชื่อเสียง ดูเหมือนสำเร็จ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าทุกวัน เพราะเสียงหนึ่งในใจยังคอยกระซิบอยู่เสมอว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำ ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่นี้ เสียงนี้ล่ะค่ะที่คอยกระซิบอยู่เสมอ และคุณรู้ไหมคะ เสียงนั้นไม่เคยหยุดพูดเลย แค่เราไม่เคยหยุดพอที่จะฟังมันจริงๆ เมื่อความเงียบมาเยือน จงฟังด้วยหัวใจ อย่าพยายามเร่งให้เสียงจากจักรวาลกลับมา อย่าด่วนสรุปว่าทุกอย่างหยุดนิ่งคือการหมดหวัง เพราะบางที ความเงียบคือการเตรียมพื้นที่ใหม่ให้คุณ คือการเคลียร์เวทีชีวิตของคุณ เพื่อการแสดงครั้งใหม่ที่เป็นของคุณจริงๆ และในความเงียบนั้น จิตวิญญาณของคุณจะเริ่มพูดกับคุณครั้งแรก มันอาจจะเริ่มด้วยประโยคง่ายๆที่ว่า เราคิดถึงเธอ เรารอฟังเสียงหัวใจเธอมานานแล้วนะ เมื่อโลกภายนอกเงียบลง จักรวาลไม่ได้หายไปไหน จักรวาลแค่รอให้คุณหันกลับมาฟังเสียงของตัวเอง บางเสียงไม่ได้พูดออกมา แต่มันรู้สึกได้จากหัวใจ และนั่นล่ะค่ะ คือเสียงเดียวที่คุณไม่ควรละเลยอีกต่อไป ช่วงเวลานี้คุณอาจไม่ได้ถูกทอดทิ้งค่ะ แต่คุณกำลังถูกเรียกกลับบ้านทางจิตวิญญาณ เรามักคิดว่าถ้าไม่มีคำตอบจากจักรวาล ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจ ถ้าไม่มีใครรับฟัง ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นั่นแปลว่าเราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ความจริงนั่นก็คือ คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้งเลยสักนิดค่ะ คุณแค่กำลังถูกพาให้กลับบ้าน บ้านของจิตวิญญาณ แล้วบ้านทางจิตวิญญาณคืออะไร บ้านทางจิตวิญญาณไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือสภาวะบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เราไม่ต้องแข่งขัน เราไม่ต้องเปรียบเทียบ เราไม่ต้องอธิบายความเจ็บปวดให้ใครเข้าใจ เราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น บ้านที่เราจะกลับมาเป็นเราในแบบที่เราเป็น เรากลับมาเจอตัวเองที่แท้จริงที่หล่นหายไปในโลกที่วุ่นวาย นี่แหละค่ะ คือบ้านทางจิตวิญญาณ ความเงียบจึงไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือทางกลับ ทางกลับบ้านนั่นเอง เหมือนคนที่เดินทางไกล เดินหลงทางมาเป็นปีๆ พอไม่มีเสียงนำทาง ไม่มีคนชี้ทาง ไม่มีแผนที่ให้ บางคนก็เริ่มรู้สึกว่า ฉันคงต้องเดินคนเดียวไปตลอดชีวิต จักรวาลไม่ได้ปล่อยให้คุณหลงทางค่ะ จักรวาลแค่กำลังปิดเสียงข้างนอกทั้งหมด เพื่อให้คุณได้ยินเสียงหนึ่งเดียว ที่จะนำทางคุณกลับบ้านได้จริงๆ นั่นก็คือเสียงหัวใจคุณเองค่ะ คุณเคยไปทะเลตอนกลางคืนไหมคะ มันเงียบมาก มันไม่มีเสียงคน ไม่มีสีสัน ไม่มีความคึกคัก มีแค่เสียงคลื่นเบาๆ และก็กลิ่นลมทะเล คนที่กลัวความเงียบจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่คนที่ยอมหยุดและฟังจะได้ยินบางอย่างค่ะ เสียงของความคิดถึงตัวเอง เสียงของคำถามในใจ เสียงที่ค่อยๆพาเรากลับมาหายใจลึกๆ อย่างที่ไม่ได้ทำมานาน และตรงนั้นเองค่ะ ที่เราเริ่มกลับบ้าน โดยไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย คุณอาจรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้วการกลับมาหาตัวเอง คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ หลายคนนะคะไม่เคยทำสิ่งนี้เลย พวกเขาวิ่งตามเป้าหมายไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งต้องหันกลับมาแล้วก็ถามตัวเองว่า แล้วสุดท้ายฉันคือใคร สิ่งที่ฉันทำใช่สิ่งที่ฉันอยากทำไหม ทั้งหมดนี้ฉันมีความสุขจริงไหม หรือแค่ดูเหมือนมีความสุข นี่แหละค่ะ วันหนึ่งคุณจะต้องหันกลับมาแล้วก็ถามตัวเองแบบนี้ บางครั้งจักรวาลจึงจำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างเงียบ เพื่อให้คุณนะคะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหันกลับมาหาตัวเอง และเมื่อคุณนะคะเริ่มต้นเส้นทางนี้ คุณจะเริ่มจำได้ว่า หัวใจคุณเคยชอบอะไร คุณเคยมีความฝันอะไร คุณเป็นคนแบบไหนโดยไม่ต้องเป็นแบบใคร คุณเคยมีแสงของตัวเองไม่ใช่แสงสะท้อนของใคร คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้งหรอกค่ะ คุณแค่ถูกเชิญให้กลับบ้าน กลับมาหาตัวเองที่แท้จริง กลับมารักษาหัวใจ กลับมานั่งนิ่งๆข้างใน และให้รักของจักรวาลเข้ามาดูแลคุณอีกครั้ง เพราะการเติบโตที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการออกไปหาบางอย่าง แต่มันเริ่มจากการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงต่างหากค่ะ ถ้าชีวิตคุณเงียบผิดปกติในตอนนี้ ขอให้คุณรู้ว่านั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณค่ะ เสียงเงียบมันไม่ใช่สัญญาณของความว่างเปล่าเสมอไป มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จักรวาลตั้งใจวางไว้ให้คุณ เพื่อให้คุณหยุดเดิน และก็เริ่มมองให้ลึกลงไปข้างใน หลายครั้งนะคะ จุดเปลี่ยนในชีวิตของเราไม่ได้มาในรูปของโอกาส แต่มันจะกลับมาในรูปของความว่าง ความเงียบ และความไม่แน่ใจ ความเงียบที่เปลี่ยนชีวิตได้ หน้าตามันเป็นยังไง มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ดีๆ คุณจะหมดแรงทั้งที่เคยฮึดสู้เก่ง อยู่ดีๆ คุณก็ไม่อยากคุยกับใคร ทั้งที่เคยเป็นคนเข้าสังคม อยู่ดีๆ คุณก็ไม่รู้จะเดินต่อไปทางไหน ทั้งที่เคยชัดเจนกับเส้นทางของตัวเอง คุณอาจเรียกมันว่าช่วงเวลาที่หล่นวูบ แต่จักรวาลเรียกมันว่า ประตูแห่งการเปลี่ยนผ่าน เหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบ ช่วงที่ใบไม้ร่วงหล่น ดูเหมือนมันจะหยุดเติบโตและก็ว่างเปล่าใช่ไหมคะ แต่ความจริงคือมันกำลังพักเพื่อเตรียมพลังให้กับการออกดอกออกใบครั้งใหม่ คุณก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้คุณอาจกำลังผลัดใบ เพื่อเตรียมใจสำหรับบทใหม่ของชีวิตที่จะมาพร้อมกับความเบ่งบานที่แท้จริง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันเงียบเหลือเกิน เหมือนจักรวาลปิดสวิตช์ทุกอย่าง ขอให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ถามตัวเองว่า หรือบางทีฉันกำลังถูกพักไว้ เพื่อได้ฟังเสียงที่สำคัญที่สุด เสียงจากข้างในที่ฉันลืมไปนานแล้ว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักไม่ส่งเสียงดังค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกระซิบผ่านความเงียบ ความเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีคำตอบนะคะ บางทีมันคือคำตอบที่ลึกที่สุด เพราะจักรวาลไม่เคยทิ้งคุณเลย จักรวาลแค่พาคุณเดินเข้าสู่ภายใน เพื่อให้คุณค้นหาตัวเองอีกครั้ง เพราะฉะนั้นอย่ารีบเติมเต็มช่องว่างนี้ด้วยอะไรที่ชั่วคราว จงปล่อยให้ความเงียบนี้เปลี่ยนคุณอย่างถาวร ท้ายนี้ The Key ขอให้คุณทุกคนนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่เงียบผิดปกติ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่ถูกเชิญให้กลับมารักตัวเอง ในจุดที่ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีใครเห็น แต่จักรวาลเห็นคุณเสมอ ถ้าคลิปนี้พูดแทนใจคุณได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ว่าฉันกำลังฟังอยู่ เพื่อเป็นสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่า คุณได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงจากภายในตัวคุณเอง ที่นี่เราไม่ได้แค่พูดเรื่องจักรวาล แต่เราจะชวนคุณกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ยังเชื่อในแสงของตัวเองนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณจักรวาลที่นำพาเราให้ได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ จักรวาลรักคุณเสมอ และ The Key ก็เช่นกัน